วันนี้ผมจะมาแนะนำไอเทมที่ทุกคนมองข้ามกันนะครับนะผมให้สามชิ้นเลย ซึ่งมันเป็นของที่แบบโคตรจะดีและดีมากๆ และควรต้องออกนะ ไปคิดเอาเองว่าตัวไหนควรออก <laughs> อย่างแรกเลยครับผมผมแนะนำเลย Falcon Blade สอง คือ Orb ครับ อันนี้สีเขียว Orb นี่ Orb เขียวนี่เออ สามคือ Pavise ครับผม Pavise นะ <laughs> เอาเด้ ซึ่งสามชิ้นเป็นไอเทมพื้นฐานแบบต้นเกมที่ควรออกและดีมากๆ ในการแบบไปแก้ทางในบางตัวนะ หรือออกเพื่อแบบเพิ่มสมรรถภาพของตัวเองได้นะครับผม ออกเพื่อการป้องกันก็ได้เหมือนกันนะ ไอเทมนี้สามแบบนี้ก็มีใช้แตกต่างกันไปหลายๆอย่าง นะเรามาดูชิ้นแรกกันเลย Orb ดีกว่ามา Orb เป็นชิ้นที่ผมแบบ สำหรับสาย carry เนี่ยผมชอบมากเลยมา ผม บวกเกราะสามบวกความเร็วโจมตียี่สิบห้า ติดตัวสร้างความเสียหายห้าหน่วยต่อวินาที และลดความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีระยะประชิด หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีระยะไกล รวมทั้งลดการรักษา อัตราฟื้นฟูพลังชีวิต การดูดพลังชีวิต และ skill ดูดพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลต่อสิ่งก่อสร้าง มีผลสามวิ คิด โอ้โห คือแม่งแบบเป็นของที่ดีมากๆ แล้วราคา แปดร้อยอ่ะ เจ็ดสิบห้า ไม่ต้องมาเสียเวลาออกแบบ เอิม อันนี้อะ Eye of Skadi ราคา ห้าพันสามร้อย แล้วโอ้โห ได้อัตราลดพลัง อัตราดูดพลังชีวิตหรือเพิ่มพลังชีวิตแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามวินะทุกคนนะ อันนี้แม่งเหมือน Eye of Skadi แบบขนาดเล็กนะ แต่ว่ามัน มันไม่สามารถพัฒนาต่อเป็น Eye of Skadi นะ คือออกมาแค่ชิ้นเดียวนะ มันช่วยต้นเกมได้ดีมาก ออกพวกแบบตัวแบบ แบบชอบเด้งเลือดเยอะๆตอนต้นเกมอ่ะ ได้นะทุกคนโคตรดีนะ ความเร็วโจมตีบวก ยี่สิบห้า ด้วยนะ แต่จริงๆมันเหมาะกับตัวตีใกล้นะ เพราะว่ามัน มันมีหนืดลดความเร็วเคลื่อนที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ สร้างความเสียหาย ห้า หน่วยต่อวินาที เป็นของที่แบบโห ดีมากๆอะไม่รู้จะอวยยังไงแล้วอะแต่ทุกคนชอบมองข้ามนะไม่ยอมออกกันนะ เวลาเจอตัวแบบเออแท้งอึดๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบหรือว่าตัววิ่งเร็วๆจับไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยมันดูแบบไหมมันดูออารามหมดเลย มันดูส่งผลเล็กน้อยๆแต่ว่ามัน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 เยอะมากนะ เยอะมากจริง โดยเฉพาะไอ้ skill ดูดแบบลดลดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตการดูดพลังชีวิตและ skill ดูดพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสิ่งก่อส่งผลและส่งผลต่อสิ่งก่อสร้างนะทุกคนแม่งคือโหดมากทุกคน คือป้อมมันต้องติดพิษได้อะเออ เอาดีคิดดูแล้วกันนะ แถมลดอัตราการฟื้นฟูด้วยในแต่ละตัวนะครับทุกคน ดีโคตรๆไปเลยนะ ไอเทมทุกคนไม่ควรมองข้ามแล้วผมชิ้นแรกผ่านไปเออชิ้นที่สองไปอย่างเร็วๆ Falcon Blade ครับผม Falcon Blade เป็นไอเทมที่เมื่อก่อนอ่ะฮิตมากๆนะตอนมันออกมาใหม่ๆชอบออกกับวิลลันทุกคน เพิ่มพลังชีวิตบวกสองบวกพลังชีวิตสองร้อย หนึ่งจุดแปด อัตราฟื้นฟูมานาสิบสี่พลังบวกสิบสี่พลังโจมตีนะถามว่ามันดียังไงมันเหมือนแบบมันเล็กน้อยมากทุกคนแต่จริงๆมันดีมากๆเลยทุกคนถ้าไปดูแบบเปรียบเทียบราคานะถ้าเอาอย่างเช่น Falcon Blade เทียบไปทีละเทียบทีละหน่วยนะหน่วยในการเล่นนะเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังชีวิตเรามีอะไรบ้าง ที่แบบเพิ่มทีเดียวสองร้อยนะ เอ่อ อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ ถ้าอย่างเช่นจะออกเนี่ย เนี่ยวาริตี้เนี่ยอันนึงเนี่ยเอาผมผมเทียบเทียบเป็นชิ้นแล้วกันนะชิ้นชิ้นใหญ่มัน detail เยอะผมอาจจะยังไม่ได้เปรียบเทียบนะนะอย่างวาริตี้เนี่ยนะดูนะ หนึ่งพัน บาทได้บวกพลังชีวิตสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าออก Falcon Blade หนึ่งพัน บาทได้สามอย่างเฮ้ย ได้สามอย่างนะก็สองร้อยพลังชีวิตสองร้อยเหมือนกันแต่หายไปห้าสิบ อันนี้ดีนะดีมากนะ แล้วข้อต่อไปคือ หนึ่งจุดแปด อัตราฟื้นฟู mana เรามาดูอัตราฟื้นฟู mana ของแต่ละอันกันทุกคนนะสมมุติเราดูอันนี้อะ Void Void Stone นะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อันนี้ หนึ่งจุดแปด แต่ว่าได้สาม option นะรวมอยู่ในรวมอยู่ในราคา เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยนี่คือได้แค่ชิ้นเดียวนะ แถมได้เพิ่ม mana แค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ทุกคน มันสำหรับออกไอเทมชิ้นใหญ่ของพวกเนี้ยถ้าเอา Falcon Blade ก็คือเนี่ย หนึ่งจุดแปด คือ หนึ่งจุดแปด ถ้าคิดเป็นวิเป็นแบบวิต่อวินี่คือเยอะมากๆนะสำหรับการเล่นหนึ่งครั้ง นะ ในแต่ละช่วงต้นเกมนะเยอะมากๆนะจะเอาตังค์เจ็ดร้อยไปออก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ แปลกๆป่ะแต่ออก Falcon Blade ก็คือแบบคือโคตรดีสำหรับพวกสายเวทแบบ carry หรืออะไรอย่างเงี้ยเออนะพลังโจมตีบวกสิบสี่ อันนี้ไม่เอาไปลาทีฟได้เลยทุกคนลาทีฟได้แบบเป็นตัวตัวนะจริงๆนะ เออพลังบวกสิบสี่นี่คือเยอะนะผมว่าสำหรับผมคือเยอะนะเยอะในระดับหนึ่งเลย ตอนแรกมันอาจจะดูเหมือนน้อยนะแต่เยอะมากๆนะครับผมบวกสิบสี่อ่ะถ้าดูอย่าง ถ้าออกจากกับของเทียบกับอุปกรณ์ชิ้นเล็กที่แบบจะมาประกอบเป็นขึ้นชิ้นอันอื่นนะเอิมอ่ะดูของเพิ่มพลังโจมตีก่อนทุกคน อันนี้ บรอดเออไอเนี่ยไอดาบไอไอดาบเล็กแล้วกันนะดาบเล็ก หนึ่งพัน บาทพลังโจมตีบวกสิบห้า ตัวคนคิดดูอ่ะ อันนี้ต้องบอกแบบบวกแค่สิบห้าแต่นี้แม่ง หนึ่งพัน อ่ะแม่งได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าได้สี่อย่างไอ้จะได้สามอย่างรวมกันทุกคนซึ่งก็เป็นที่ที่แบบโคตรจะดีและดีมากๆแล้วควรต้องออกนะแต่ว่าทุกคนชอบมองข้ามกันนะครับผมนะผมก็แนะนำเลย ออกมาเข้าไป ดีมากๆดีแน่นอน Falcon Blade อืมไปชิ้นต่อไปผมชิ้นต่อไป อันนี้สำหรับสายชอบช่วยเหลือเพื่อนนะ support นะ ผมจะอ่านเป็นประเภท skill นะคนเพราะมันเป็น skill ที่ต้องกดใช้นะ Pavise นะ ไอของชิ้นนี้นะประเภท skill เป็น unit เป้าหมายนะส่งผลต่อ unit เป้าฝ่ายเดียวกันเท่านั้นนะทะลุการป้องกัน debuff ไม่ได้ลบล้างได้นะครับผม บวกเกราะสอง บวก mana สองร้อยห้าสิบ บวกพลังชีวิตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าสำหรับคนที่ถือนะสำหรับคนที่ถือนะ แล้วก็สามารถเรียกใช้ protect ไอ้ protect แบบแบบแบบ protect นะเมื่อไล่ใส่เพื่อนร่วมทีมจะมอบ barrier ดูดซับความเสียหายกายภาพสองร้อยห้าสิบหน่วยระยะเวลาเจ็ดวิเวลาโดนโจมตีใช้ใส่เราเองหรือว่าใช้ใส่เพื่อนได้ นะครับผมนะ เออ ซึ่ง สองร้อยห้าสิบเนี่ยมันมันจะค่อนข้างโยงออกไปกับ Falcon Blade นะคือแบบว่า ไอ้สองร้อยห้าสิบเนี่ยมันคือ ติดตัวใช่ไหมติดตัวแต่ว่าถ้าออก Pavise เนี่ยมันเพิ่มมา เพิ่มตังพันสี่แต่ว่าสามารถเอาสองร้อยห้าสิบแบบเพิ่มให้กับตัวเองหรือเพิ่มให้กับเพื่อนได้แปลว่าเรามีเลือดประมาณถ้าบวกให้กับตัวเองตอนบวกตอนแบบป้องกันโจมตีกายภาพใช่ไหมก็กลายเป็นเท่าไหร่วะอืมหนึ่งนะตกเลขวะ สามร้อย เอิมสี่ร้อยยี่สิบห้าแล้วคนนะ ถ้าใส่กับตัวเองนะ เพราะว่ามันมีมันมีบวกพลังชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อยู่แล้วนะ ก็เป็น สามร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วคน ซึ่ง Pavise แม่งให้ค่าเลือดเยอะมากๆนะ ถ้าบวกให้ตัวเอง หรือป้องกันให้กับเพื่อนที่กำลังโดนลุมตบอยู่ก็ได้นะคนสำหรับสาย support นะที่เล่นนะ ออกสำหรับป้องกันเนี่ยดีมากๆ ให้ค่า stat ที่แบบโคตรจะดีในตอนต้นเกมนะ บอกเลยออกปุ๊บได้เปรียบปั๊บ ถ้าฝั่งนั้นไม่เหลี่ยมออกไปนะ ถ้าฝั่งนั้นเป็นมันก็จะออกด้วยนะคน นะ เออ แต่ว่าใช้ mana หนึ่งร้อยนะ ระยะ หนึ่งพัน cooldown สิบหก วิ โอ้โห ก็ดีนะ ถือว่าดีมากๆเลยระดับหนึ่ง แต่ถามว่าถ้าเทียบกัน สาม อันเนี้ย มันก็แต่ละสายต่างๆนี่ก็ support นะ อันนี้ก็ carry อันนี้ก็ออกแบบแนวแบบ carry สายเวทนิดนึง เพราะว่ามันมีอัตราการฟื้นฟู mana นะ แล้วก็พลังโจมตีแบบเออลัดคงลัด creep อะไรก็ว่าไปตอนช่วงต้นเกมนะ เออ อันนี้แบบ อันนี้แบบออฟก็คือเป็นแบบสาย carry จ๋าเลย หรือใครมองว่าเล่นแล้วมันไม่ไอเทมมันแบบมันไม่สามารถต่อขึ้นมาเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆที่แบบว่าเพิ่ม stat หรือ status ในการช่วยเหลือที่เราแบบได้จริงๆนะ ผมแนะนำให้ออก Pavise นะ เพราะว่า Pavise มันออกเป็นโซล่าต่อได้ โซล่าเนี่ยมันจะเพิ่มเกราะบวกสี่คุณสามารถบวกสี่เออความเร็วการเคลื่อนที่บวกยี่สิบห้า mana บวกสามร้อยแต่พลังชีวิตบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนเดิมนะ เรียกใช้ชายเมื่อไล่ใส่เพื่อนร่วมทีม จะมอบเกราะ ป้องกันแก่เป้าหมาย ห้า หน่วย ความเร็วในการโจมตีบวก หกสิบ หน่วย และความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และบรรเลดูดซับความเสียหายกายภาพ สามร้อยห้าสิบ หน่วย หากไล่ใส่ตนเองจะไม่เพิ่มเกราะป้องกัน ความเร็วเคลื่อนที่ และความเร็วในการโจมตีนะครับผม อันนี้สำหรับสาย support จริง ๆ จังๆเลยนะ จริง ๆ จังๆเลย สามารถใช้ได้นะ ปกป้องเพื่อน ปกป้องเพื่อนแบบปกป้องเพื่อนจริงๆอ่ะสำหรับแบบ protect เพื่อนเท่านั้นนะ เออ ซึ่งแม่งมีประโยชน์ในตอนแบบท้ายๆเกมมาก เพราะมันเพิ่ม stat แบบแบบความเร็วโจมตี หกสิบ เออ ความเร็วเคลื่อนที่ สิบห้า แล้วก็ความเสียหายดูดซับความเสียหายกายภาพ สามร้อยห้าสิบ หน่วย ซึ่งแม่งโคตรจะดีครับทุกคนสำหรับใครให้ดูถึงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ไป ไปกัน เจอกัน ไป ไปไปไป เอาเด้